ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์อนาวินนะครับอยากจะให้อาจารย์อธิบายเรื่องราวของความเป็นมาเป็นไปโดยเฉพาะเรื่องของยันเนี่ย
คืออย่างนี้ครับตลอดเวลาที่ผมได้ดูแลท่านอาจารย์นะครับก็
ครับ
จะมีผู้ศรัทธาจองตอนนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ที่เห็นบรรยากาศสักครู่เมื่อกี้
ครับ
ก็คือการที่บางท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มาแก้บนนะครับแล้วบางท่านก็ได้โชคได้ลาภนะครับจากสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้เขียนสดนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านให้กับทุกๆท่านไป
ครับ อืม ครับ
นะครับวันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือ ผู้ที่ศรัทธาจองแล้วมารับผ้ายันนะครับในเวลากำหนดที่ครบดีลวันที่มารับครับผู้ศรัทธาจองเยอะมากครับและขนาดผืนต่างๆก็จะมีความแตกต่างแต่ละผืนไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับก็จะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ผืนเล็กนะครับขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับนะครับก็จะขยับมาก็เป็น สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะฮะ
แบบแต่ละแบบเหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือนกันครับ
เขียนตาม
ครับ ท่านจะเขียนตามวันเดือนปีเกิดนะครับซึ่งซึ่งแต่ละท่านวันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันสักรายครับครับ
อ๋อก็สังเกตดูแต่ละลายแต่ละ
ใช่ครับจะไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าสวยทุกลาย
คราวนี้ขอ ใช่ครับแล้วขอเสริมนิดนึงอย่างเช่นลักษณะว่า
ครับ
ในการที่ท่านเขียนนะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับโชคลาภเมตตาไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดบางท่านสุขภาพไม่ดีจะเขียนค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าการแก้ไขดวงแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ
อืม อ๋อครับครับ
ครับ บางทีบางท่านนะฮะที่ติดคงติดขัดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาก็อาจจะเขียนนานหน่อยนะครับแต่บางท่านถ้าเกิดไม่ติดขัดอะไรก็จะเขียนเร็วครับอยู่ที่ว่า พื้นฐานดวงแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับเริ่มแรกจากที่ผมเนี่ยยังยังไม่เชื่อก่อน
ครับ
คราวนี้ผมประสบปัญหาด้วยตัวเองก็คือว่าเปิดร้านอาหารครับ
อืม
พูดก็ได้นะผมอยู่เป็นเจ้าของร้านอาหารครัวริมบึงนะฮะอยู่ที่พัทยา
อยู่พัทยา
ครับแล้วก็ด้วย ประสบความล้มเหลวในการดำเนินธุรกิจนะครับก็ไม่มีที่พึ่งทางใจครับวันหนึ่งก็ได้ดูรายการมูนไนท์แล้วครับเหมือนที่ทุกท่านได้ดูกันเลยครับที่ท่านอาจารย์ไปลงรายการออกอากาศนะครับ
ครับ อืม ครับครับ ครับ
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจมาบูชาพยัญครับ
อืม
ก็ยอมรับว่าชีวิตผมเปลี่ยน
อืม
แล้วเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะครับเปลี่ยนแล้วก็ธุรกิจผมกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ธุรกิจที่ผมลงทุนกับเพื่อนในด้านต่างๆที่อยู่ที่เมืองนอกก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
อืม โอ้
วันนี้ก็เลยนึกถึงวันที่เราได้ดีแล้วก็เลยมารับใช้ท่านอาจารย์ครับโดยการที่ เป็นตัวแทนนะครับในการสั่งจองพยัญครับ
ครับผมก็สามารถติดตามได้ ทางเพจครับเวลาสั่งจองก็สั่ง
โทรได้ตลอดเลยครับ บอกเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้
อ๋อศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า หก ห้า นะครับ
อืม